สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ภาคอีสานก็จังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร นนทบุรีค่ะ และฝนในวันนี้นะคะ ก็ยังลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เนื่องมาจากลมมรสุมอ่อนกำลังลงค่ะ และในวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ฝนจากลมหนาวดันลงมาปะทะอีกครั้งค่ะ วันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไป ฝนจะลงต่ำไปหนักทางภาคใต้ พายุที่ก่อตัวใหม่นี้นะคะ ไม่เข้าบ้านเราค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และอ่าวไทย ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนค่ะ ทำให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ในช่วงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และอ่าวไทย ในขณะที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนค่ะ ในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม อากาศแปรปรวนนะคะ ก็เนื่องมาจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ และเป็นมวลอากาศเย็นระลอกแรกที่มีผลกระทบกับสภาพอากาศของบ้านเราค่ะ ซึ่งจะทำให้มีฝน ฝนฟ้าคะนองในช่วงแรกๆค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ทางด้านตอนบนนะคะ ก่อนที่อากาศจะเริ่มเย็นลงบ้างทั้งภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนค่ะ ก็ขอให้ระวังฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงในช่วงแรกๆค่ะ ที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาถึง รักษาสุขภาพช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ ส่วนฝนก็ยังเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือ ด้านตะวันตก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก สำหรับภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ลมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย